สมมุติเราเป็นเด็กอะ เราเลือกนู่นนี่นั่นเราเลือกจากอะไร เราเลือกจากสีถูกไหม
พี่คิดว่าสีมีความสำคัญกับการตลาดมากแค่ไหนคะ
คือต้องบอกก่อนว่าผมโฟกัสเรื่องการใช้สีกับการสร้างแบรนด์ไม่ใช่แค่การตลาดเลยอ่ะมันเริ่มจากว่าเมื่อก่อนเนี่ยพอเรามีโปรเจกต์ที่ต้องออกแบบ packaging ให้ลูกค้าเยอะๆอย่างเงี้ยแน่นอนครับผมเองไม่ได้จบดีไซน์มาโดยตรงใช่ไหมซึ่งก็ต้องคุมทีมเวลาเรารับ brief คุม brief หรือว่าเวลาเราต้องเอางานไป present ลูกค้าเราก็พยายามหาความหมายในการเล่าเรื่องตรงนั้นจากครีเอทีฟหรือตอนที่เรา brainstorm ด้วยซ้ำทีเนี้ยผมก็ใช้เวลาส่วนหนึ่งอะไปศึกษาเรื่องของงานดีไซน์ packaging มากขึ้น เดี๋ยวก่อนนะฟังก่อนนะ ผมพูดถึง packaging แต่ผมไม่ได้ตอบเรื่อง packaging นะ ผมตอบตรงคำถามอยู่นะ คือยังตอบเรื่องของการใช้สีกับการตลาดกับสีกับ branding อยู่นะ แต่ผมแค่อ้อมให้ฟังว่าที่มาของความคิดมันเป็นอย่างไร คือผมมองว่าพอผมไปศึกษาแล้วเนี่ย มันมีหลายศาสตร์ที่เขาพูดถึง คือเรื่องของการออกแบบ typo นะครับ เรื่องของการใช้ material เรื่องของต่างๆ นานา ทำยังไงให้มันการตั้งชื่อด้วยซ้ำให้มัน catchy อย่างเงี้ย แต่ว่าส่วนตัวผมอ่ะผมกลับเชื่อในศาสตร์ของความ basic ของมนุษย์ตรงที่เราลองคิดดูดิ สมมุติเราเป็นเด็กอ่ะ เราเลือกนู่นนี่นั่นเราเลือกจากอะไร เราเลือกจากสีถูกไหมไม่เชื่อคุณลองไปดูของเล่นเด็กดูก็ได้ ของเล่นเด็กสีสันเยอะตลอด เพราะอะไร เพราะเด็กมันยังอ่านไม่ออก ถูกไหมเพราะเด็กมันยังไม่รู้เลยว่ารูปนี้คือชื่ออะไรตัวอะไรตัวละครอะไร อย่างเราโตแล้วเราเห็นแล้วโอเค ผู้หญิงหน้าญี่ปุ่น แสดงว่ามันต้องเกี่ยวกับความงาม เราคิดเอง เพราะว่าอะไรประสบการณ์ของเรา มันบอกอย่างนั้น ใช่ไหม แล้วแปลว่าอะไรถ้าเกิดเราจะทำอย่างนั้นคือ เราก็ยังไปทำตาม norm ชาวบ้านเขาทำตามสิ่งที่คู่แข่งคุณก็ทำอยู่ เพราะว่ามันมีคนเซตค่านั้นไปแล้วอะว่า มันต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนั้น ทีเนี้ยผมก็พยายามมาศึกษาแล้ว factor อะไร basic ที่สุดที่เราสามารถ เอาไปประยุกต์ใช้กับ Product อะไรก็ได้ เกมไหนก็ได้แล้วมันไม่ได้มาวัดกันว่าใครจ้างพรีเซนเตอร์แพงกว่ากัน ใครใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันmaterial ในการผลิต packaging ที่แพงกว่ากัน หรือออกแบบแบนเนอร์ที่มันเจ๋งกว่ากันอะไรเงี้ย ก็เลยมาค้นพบว่าจริงๆอ่ะ basic ที่สุดคือตาเราอ่ะ มองเห็นสีก่อน แล้วค่อยมองเห็นรูปร่าง ว่ารูปร่างฟอนต์ยังไงนู่นนี่นั่นหรือจะมีรูปอะไรแล้วค่อย recognize ด้วยซ้ำว่ารูปนี้เป็นใคร แปลว่าอะไรคือเห็นสีแล้วจะเลือกก่อนว่าชอบสีนี้หรือสีนั้นหรือเปล่า อย่างผมเนี่ยอาจจะโชคดีตรงที่ว่า ทำสินค้าที่การแข่งขันสูงมากๆมา ยาวนานพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความงาม หรือว่าพวก IT Gadget หรือแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยแค่อย่างผมเคยทำแบนเนอร์ที่เป็นรูปขาวดำอะในธุรกิจแฟชั่นที่ควรจะต้องเห็นสีด้วยซ้ำอย่างเงี้ย มันก็ผลต่างแล้วอ่ะ คนก็งงมากขึ้นว่าเอ้ยทำไมมันเป็นรูปสีอย่างนี้อะไรเงี้ย มันเกิดความแปลกตาไง มันเกิดความสร้างความน่าสนใจขึ้นมาใน คอนเทนต์นั้นใน context นั้นอะไรเงี้ย ผมก็เลยคิดว่าเบื้องต้น สีเนี่ยมันเป็นตัวบ่งชี้ว่าคุณจะ represent อะไรอยู่ คุณคืออะไรอะไรเงี้ยได้เลยที่เหลือเนี่ยไอตัวหนังสือหรือว่ารูปประกอบหรือว่าต่างๆนานา มันเป็นตัวองค์ประกอบให้บ่งชี้ว่า สีนี้มันพูดถึงเรื่องนี้จริงๆนะ เป็นตัวยืนยันอะมากกว่าครับผม